นักปั่นจักรยานกว่า 100 คันร่วมปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะพะงัน ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะจัดกิจกรรมปั่นปลูกป่า สร้างความตระหนักรู้ในการท่องเที่ยวอย่างใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ นายธิติศักดิ์กันเขต นายอำเภอเขาค้อได้นำผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวร่วมกันกิจกรรมปั่นจักรยาน จากจุดชมวิวทะเลหมอกเขาค้อไปปลูกป่าต้นสนฉัตรบริเวณสถานีตำรวจภูธรเขาค้อและปั่นไปเยี่ยมชมพระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกเขาค้อกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาบริการท่องเที่ยวสีเขียว 1 ใน 12 เมืองต้องห้ามพลาดเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการท่องเที่ยวอย่างใส่ใจสิ่งแวดล้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวสีเขียวและกระตุ้นให้ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวตื่นตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเป็นผลจากการท่องเที่ยวตามแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวสีเขียวของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ส่วนที่ท่าเรือหลวงเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนักปั่นจักรยานกว่า 100 คันร่วมกิจกรรมปั่นสองน่องท่องวิถีใต้แอดเกาะพะงันซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยโดยขบวนจักรยานไปปั่นได้สัมผัสกับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวเกาะพะงันวิถีชีวิตเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนผลิตภัณฑ์ชุมชน